เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน สะกดวิญญาณณริมห้วย
น้ำมนต์เอ้ย แม่ล้างผักไว้ที่ริมห้วย เอ็งไปเอามาทีนะลูก ได้เลยจ้ะแม่
ยายมาลีเป็นแม่ค้าขายผัก ที่ตลาดใจกลางหมู่บ้าน ในทุกๆวัน จะเก็บผักที่ตนเองปลูกไว้ในสวน เอาไปล้างทำความสะอาดที่ริมห้วย ห่างจากตัวบ้านไม่กี่สิบเมตร และหน้าที่ของน้ำมนต์คือนำผักที่ล้างมาพักไว้ ในตอนเช้าก็จัดเตรียมเอาไปวางตามแผงผักที่ตลาดก่อนที่แม่จะตามไปทีหลัง
ช้าหมดอดได้ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะลูกค้า อ้าวเร่เข้ามา เร่เข้ามา
ทำให้น้ำมนต์เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้าน ทุกคนต่างก็รับรู้โดยทั่วกัน ว่าน้ำมนต์เป็นคนที่ขยัน แม้ครอบครัวของเธอจะไม่สมบูรณ์ด้วยฐานะการเงินก็ตามแต่เธอไม่เคยเบี่ยงเบนเข็มทิศชีวิต ไปทำงานกลางคืน ดังเช่นหญิงสาวในหมู่บ้านหลายคน ที่รับความจนความลำบาก ของตัวเองไม่ได้ จึงเอาร่างกายเข้าแลก นำเงินที่ได้มา ปนเปื้อกิเลสของตัวเอง
นี่นางน้ำมนต์ รูปร่างหน้าตาเองก็ดีนะ ไม่สนใจไปทำงานกับข้าหรือ งานสบายเงินดี แม่เองจะได้ไม่ต้องลำบากอยู่แบบนี้
มณีหนึ่งในหญิงสาวของหมู่บ้าน ที่บุกเบิกวิธีหาเงินเช่นนี้ เอ่ยปากชวนน้ำมนต์ ขณะที่เธอ กำลังจัดผักอยู่ที่แผง
ไม่ละจ้ะพี่มณี ฉันไม่อยากเอาร่างกายไปแลกกับเงินร้อนแบบนั้น ขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าพี่
ประโยคที่เอ่ยออกไป ทำให้ตนคิดได้ว่า มันค่อนข้างรุนแรง จึงกล่าวขอโทษขอโพยกันยกใหญ่
เออ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นคนอื่นมาพูดใส่หน้าข้าแบบนี้ แม่จะตบให้คว่ำ เอ็งก็เป็นญาติห่างๆข้า ข้าให้อภัย
มณีรีบตอบรับคำขอโทษ นึกเอ็นดูในความใสซื่อ
อ้าวนี่ เอ็งเอาเงินนี่ไว้ใช้ยามจำเป็น
มณียื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ ด้านน้ำมนต์มองมันด้วยสายตางวยงง
แล้วทำไมไม่พายายมาลีไปหาหมอสังนู่น รับรองหายแน่นอน แต่เขาว่าหมอสังคิดค่ารักษาแพงนี่จ๊ะ ฉันไม่มีปัญญาพาแม่ไปหรอกพี่ ข้าจะเป็นคนพายายมาลีไปหาหมอสั่งเอง เอ็งไม่ต้องกลัวว่าข้าจะทวงบุญคุณ เข้าใจที่ข้าพูดไหม
น้ำมนต์ฝืนรับคำ แต่ก็อยากให้แม่หายจากอาการป่วยเช่นนี้ จึงทำตามที่มณีบอก ช่วงสายในวันเดียวกัน มณีว่าจ้างรถมารับสองแม่ลูก ตามที่นัดไว้ เมื่อถึงสำนักหมอสัง แกนั่งสังเกตอาการของยายมาลี ด้วยความเงียบขรึม การรักษา เป็นไปตามแบบฉบับไสยศาสตร์ เพียงครู่หมอสังเอ่ยปากขึ้นว่า ที่ร่างกายของยายมาลี เจ็บป่วยอ่อนแรงแบบนี้ เกิดมาจากอิทธิฤทธิ์สิ่งชั่วร้ายเล่นงาน ภูตผีพวกนี้ มันสิงสถิตอยู่ที่ริมห้วย
ที่ที่ฉันกับแม่ไปกันทุกวันเลยนี่จ๊ะ แล้วแบบนี้จะแก้ไขกันยังไงล่ะพ่อหมอ
ข้าจะต้องไปดูที่นั่นเสียหน่อย เป็นผีเป็นสาง ยังมารังควานมนุษย์ ให้ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะรักษายังไง อาการก็ไม่มีทางดีขึ้น หมอสังเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงเหี้ยม พร้อมกำหนดฤกษ์ยาม เพื่อทำพิธีกำลาบ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้สิ้นซาก หมอสังสั่งให้ยายมาลีเตรียมเครื่องเซ่นให้พร้อม ส่วนค่าครูค่าหมอนั้น แกไม่เอาเลยสักบาทด้วยคุณธรรม จึงอยากจะช่วยสองแม่ลูกให้พ้นทุกข์ สมชายลูกศิษย์คนสนิท ทำหน้าที่ช่วยน้ำมนต์ ในการหาซื้อข้าวของ ที่ใช้สำหรับการทำพิธี สมชายรับอาสาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง มณีมองออกว่า สมชายแอบมีใจให้กับน้ำมนต์ เพียงแต่ว่าตัวเธอไม่รู้เท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของ ถือของ ศักดิ์รับอาสาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง เมื่อมาถึงบ้านของยายมาลี ทุกคนต่างช่วยกันจัดโต๊ะ วางเครื่องบัตรพลี จังหวะที่สมชาย บรรจงวางอาหารข้าวหวานลงบนโต๊ะ จู่ๆมีลมพัดเย็นเฉียบ พัดวูบเข้ามาด้วยความแรง ทำให้โต๊ะหมู่พิธี พังล้มระเนระนาดไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทันใดนั้นสายตาของสมชาย เหลือบมองว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ซ่อนตัวแอบมอง อยู่หลังต้นไม้ใหญ่ริมห้วย ด้วยสายตาเคียดแค้น ราวกับจะเล่นงานพวกเขาให้ได้ จิตสังหารที่ถูกแผ่ออกมา ทำให้สมชาย มีอาการขนลุกขนวาบ มึงลือ ที่ตามราวีคนบ้านนี้ และแล้วหญิงคนนั้นค่อยๆก้าวออกมายืนให้เห็นเต็มตัว สาวในชุดดำหน้าตาดุร้าย กลายเป็นหญิงหน้าตาอัปลักษณ์น่ากลัว พลันพุ่งตัวเข้าหาสมชายด้วยความรวดเร็ว มันเข้าโจมตี ถีบตัวสมชาย จนร่างล้มกระแทกพื้น ไม่นานเสียงหวีดร้องดังก้องออกมา จากในบ้านของยายมาลี
ช่วยด้วยช่วยด้วย นางน้ำมนต์มันแย่แล้ว
มณีวิ่งพรวดออกมานอกบ้าน ร้องขอความช่วยเหลือ เป็นเวลาเดียวกันกับที่หมอสัง เดินทางมาถึงพอดี หมอสังรีบสั่งให้สาก นำตัวน้ำมนต์ออกมาด้านนอก แต่ก็ทำไปด้วยความลำบากเพราะขณะนั้น น้ำมนต์อยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง พยายามดิ้นสู้สุดฤทธิ์สุดแรง เมื่อประจันหน้ากับหมอสังเธอแสยยิ้มหยิ่งฟัน ถึงตาใส พร้อมทั้งถ่มน้ำลายจนเปลอะเปื้อนเลอะเสื้อสีขาวของหมอสัง สักต้องล้าง ดึงตัวน้ำมนต์ออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จเธอสะบัดทีเดียว ด้วยพลังที่ล้นเหลือ จนเขาล้มกลิ้งไม่เป็นท่า น้ำมนต์ก้มย่อตัว ถลนพุ่งเข้าหาหมอสัง ไม้จะทำร้าย แกไหวตัวทัน ใช้ฝ่ามือบีบหมับเข้ากลางกระหม่อม พร้อมทั้งท่องคาถาเสียงดังน่าเกรงขาม น้ำมนต์ทรุดตัวลงกับพื้น ราวกับคนง่อยเปลี้ยเสียขาเธอกรีดร้องออกมาสุดเสียงอย่างทรมาน ยายมาลีและมณี กอดกันด้วยความสงสารน้ำมนต์ ไอ้สมชาย มัดนางน้ำมนต์เอาไว้ก่อน สมชายเลี่ยงใช้สายสิญจน์ พันรอบร่างน้ำมนต์ไว้เป็นการด่วนปลายด้ายฝั่งหนึ่ง ยื่นให้หมอสังถือเอาไว้ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงทำพวกมันทำไม หมอสังตะคอกเสียงดังลั่น น้ำมนต์ที่นั่งอยู่ไม่ตอบพร้อมจ้องตาสู้กลับด้วยความอาฆาต สมชาย มึงไปดูที่ริมห้วยนาน ตรงไหนมีจอมปลวกขุดเลย ได้ยินเช่นนั้นสมชาย ดีดตัวขึ้นเร่งทำตามคำสั่ง ด้านน้ำมนต์หวีดร้องไม่อยู่ พยายามดิ้นตัว เพื่อให้หลุดพ้นออกไปได้ จึงดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด เขาขุดลงไปเพียงศอกเดียว ก็พบซากโครงกระดูกมนุษย์เก่าแก่ บริเวณหน้าผากมีตะปูสนิมเขลอะปักคาอยู่ ซ้ำยังมีร่องรอย ของการสะกดวิญญาณ ให้เห็นเด่นชัด สมชายตะโกนบอกด้วยความตกใจ เจอแล้วครับอาจารย์
อย่าทำกูนะ
หมอสังเล่งไปตรงนั้น ทำการเทน้ำมนต์ ลาดลงไปยังโครงกระดูก น้ำมนต์กรีดร้องสุดเสียง แล้วทรุดลงไปแน่นิ่ง โครงกระดูกปริศนาสั่นละลิกราวกับมีชีวิต หมอสัง รีบจุดธูปกำใหญ่จนควันขโมง ท่องคาถา พร้อมวนกำธูปเหนือหลุมนั้น โครงกระดูกสั่นแรงขึ้น และแรงขึ้นอีกเรื่อยๆลมพายุ พัดโหมกระหน่ำเข้ามาอย่างหนัก เสียงหมาหอนดังระงมไปทั่ว หมอสังสวดคาถาเสียงดังกังวาน ใบหน้าแดงกล่ำ ทันทีที่แกเป่ามนตราออกมา ลมพรวดผ่านก้านธูปพากลุ่มควันลอยลงไปปกคลุมกระดูก จากนั้นแกใช้ธูป ปักลงเหนือหลุมนั้นสุดแรง เสียงหวีดร้องของหญิงสาว ดังขึ้นอีกครั้ง แล้วทุกอย่าง ก็สงบลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมอสังทรุดกายนั่งลง หอบหายใจถี่ มือสั่นระลิก ผีร้ายผุดร่างออกมา จากตัวของน้ำมนต์ ล้มลงนอนกองอยู่ที่พื้น อย่างไร้เรี่ยวแรง หมอสังนำยันสีแดง ไปแปะที่หน้าผากของมัน จู่ๆร่างของมัน สลายหายไป เหลือแค่เศษเถ้าถ่านสีดำเต็มพื้น หลังจากที่ทุกอย่างจบลงเรียบร้อย หมอสังทำการผูกข้อต่อแขน เรียกขวัญให้สองแม่ลูก หมอสังนั่งทางในแล้วบอกอีกว่า วิญญาณที่ทำให้ยายมาลี ป่วยออดออดแอดแอดและแผงฤทธิ์เข้าสิงน้ำมนต์ เป็นวิญญาณของชาวบ้าน ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เธอถูกฉุดออกมาจากบ้าน แล้วเปลี่ยนชีวิตเธออย่างโหดเหี้ยม คนที่รุมทำร้ายเป็นพวกเล่นของ ได้สะกดวิญญาณเธอเอาไว้ นานวันเข้ามนต์สะกดนั้นเริ่มคลายตัวลง หลังจากติดอยู่ในบ่วงของความแค้น และความหิวโหย เมื่อหลุดออกมาได้จึงทำร้ายยายมาลี เธอถูกสาปด้วยอาคมที่สะกดเอาไว้ เปลี่ยนดวงจิตอาฆาตให้กลายเป็นผีร้าย จากนั้นเป็นต้นมา ยายมาลีและน้ำมนต์ ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนั้นดังเดิม และยังคงไปล้างผัก ที่ริมห้วยเฉกเช่นเดิม ในทุกชีวิตของทั้งสอง ดำเนินไปอย่างมีความสุข ตามอัตภาพแต่ครั้งนี้หัวใจของน้ำมนต์ ไม่เปล่าเปลี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอและสมชาย ตกลงคบหาดูใจกัน ทั้งคู่มีแผนจะใช้ชีวิตร่วมกัน ไปจนแก่เฒ่า ตราบชั่วชีวิตจะหาไม่ เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ